งั้นอันนั้นต้องเอามา
ครบแล้วมีคลิป ที่จะไปถ่ายแต่บอกไม่ได้เป็นความลับสวรรค์ ซึ่งเป็นคลิป ที่ พูดแล้วขนลุกเลยอะ ผมไม่รู้จะไปจังหวัดไหน รอบนี้เป็น ไม่เอาห้ามพูดเธอเนี่ยอย่างเงี้ยชอบมาหลอกถามแต่ไม่ดี 903,000 แล้วได้ของขวัญเยอะมากขอบคุณค่ะ ลีกอันดับ7แล้วว่ารอ YouTube เย็นนี้ค่ะไม่หลุดใช่เธอห้ามพูดเธอห้ามถามฉันเพราะฉันหลุดเดี๋ยวฉัน เดี๋ยว คือ จะล้านแล้วใช่ พวกเธอก็เห็นใช่ไหมว่าจะล้านแล้วอ่ะไม่ใช่ฉันไม่ต้องขานใช่ไหมเธอ 970,000 970,000 กดใจ 970,000 แล้วอ่ะเธอเคยเห็นมีใคร ปังให้ฉันไหม
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
990,000 900,000 1 ล้าน1 ล้านใจแล้ว ทำไงดีอ่ะ 3,000 คนดูอ่ะใน TikTok อ่ะ โอ้ตายแล้ว
3,000ไลค์เป็นล้านเลย
3,000 ไลค์เป็นล้านแสดงว่าหารไปหารมาคนหนึ่งไลค์ 3,000 หาร 3,000 3,000 หาร 300 หุยคนหนึ่งกด300เลย
โอเคเดี๋ยวเอาไว้ตรง
เด็กๆเหนื่อยไหมลูก สู้ๆนะเดี๋ยวแม่จะไปสร้างสีสันให้นี่แม่มีคนกดไลค์ให้กดใจให้1,100,000แล้ว ไลฟ์ TikTok ครั้งแรกทำไมหน้าตาดีกันหมดมหาลัยเลยจะคัดหรือเปล่าเนี่ย
แต่วันนี้มัน
คัดออกแล้วใช่ไหมคัดเหลือมา
คนสวยคัดออกส่วนคนนี้
FC ขอบคุณมากค่ะ1 ล้านแล้วหนึ่งแม่เอ็นดูแม่ถึงใช่ ต้องเต้นโชว์ละเอาเพลงอะไรอีกอีนี้เพลงอะไรกำลังมาเพลงใหม่ Bad Shorty จืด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 ร้องไม่ได้เดี๋ยวหลบลิขสิทธิ์เธอรู้เปล่าไม่ได้นะ Bad Shorty ก็มีเดี๋ยวมีจะไปถ่าย ก็โอ๊ย มงกุฎฟง ได้ฉันเตรียมทันจ้ะ ใช่พาทุกคนออกรายการแหละถ้าสมมติว่าถ้าเป็นแฟนพี่จองคัลแลนน้องแดนใช่ไหม มาย่าน้องอิงอะไรอย่างเงี้ย เคอร์บี้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามแหละที่ทุกคนอยากเห็นนะก็พี่ก็เป็นคนปกติธรรมดาคนหนึ่งที่มี วิธีคิดพื้นฐานแบบนี้อันไหนที่คนดูอยากดูอันไหนที่พี่รู้หมดแหละแต่ว่ามันจะทำได้จังหวะโอกาสทำได้ไหมแล้วก็ความ เป็นไปได้ทำได้ไหม ก็ว่ากันอีกทีแต่จะพยายามเต็มที่เพื่อให้ทุกคนมีความสุขที่สุดนะคะเมื่อไหร่จะออกทริปไม่นานค่ะ